ผมจะพามาดูในเรื่องของเกี่ยวกับ เกี่ยวกับของ NASA นะครับหรือว่า SpaceX นะครับ NASA หรือว่า SpaceX เนี่ยที่เข้ามาเชื่อม ใน พี ไอ Blockchain นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น Blockchain นะครับเป็น Blockchain แล้วทีเนี้ย NASA นะครับ NASA เนี่ยได้เข้ามาเชื่อม กับ พี ไอ Blockchain เป็นที่เรียบร้อยเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับนี่คือ NASA เรากดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปนะครับก็จะเจอหน้าของ NASA นะครับ นี่ครับ เป็นข้อมูลต่างๆที่อยู่ในระบบ NASA นะครับและทีนี้ ถ้าเกิดเรา อยากจะกดดูก็สามารถกดดูได้นะครับ เนี่ยผมจะพาพี่น้องไปดู เนื้อหารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ NASA ซึ่งได้มาเชื่อมกับ พี ไอ Blockchain เป็นที่เรียบร้อยอ่ะเราลองกด ดูภาพนี้สักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูล ในเชิงลึกนะครับในเชิงลึก อันนี้เป็น ข้อมูลต่างๆ NASA นะครับได้เข้ามาเชื่อมแล้ว นะครับนี่คือเนื้อหารายละเอียดต่างๆที่อยู่ใน พี ไอ Blockchain นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกทุกท่านนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูเนื้อหาต่างๆได้เลยนะครับ จะเป็นข้อมูล ซึ่งมีรายละเอียด เยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะครับ สามารถกดดูได้อะไรได้หมดนะครับกดเข้าไปชม แล้วก็ ท่านใดที่เก่งในเรื่องของภาษา ก็สามารถที่จะเข้าไปแปลได้อะไรได้นะครับเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เทคโนโลยีง่ายนะครับไม่ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับเรื่องของภาษา สามารถแปลได้อะไรได้หมดนะครับ และทีนี้นอกจากนั้นนะครับเรา มาดู เรื่องของ SpaceX นะครับ ว่าได้มาเชื่อมหรือยัง นะครับ ย้อนกลับไปนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับ พอย้อนกลับมาขึ้นมาปุ๊บเราก็มาเช็คดูที่ NASA ตรงนี้นะครับในบล็อกเชนตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยได้มาเป็นหุ้นส่วนแล้วนะครับมาเป็น partner อันนี้จะเป็นของ Elon Musk นะครับ เราก็กดไปดูเช่นเดียวกัน กดเข้าไปชมได้เลยนะครับ กดเข้าไปชม นะครับ นี่คือเป็น Space เป็น SpaceX นะครับ หรือว่า Starlink เนาะ ที่เรา เคยรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ ดาวเทียมนะครับ เรื่องของดาวเทียม แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง นะครับ ตอนนี้ระบบ Starlink ของ Elon Musk นะครับ ได้มาเชื่อม กับ พี ไอ Blockchain เป็นที่เรียบร้อย เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปฟัง เนื้อหา นี่ก็เพิ่งอัปเดตมานะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนมานะครับ พอเลื่อนมาแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของเกี่ยวกับ วิดีโอ กดเข้าไปชมดูได้เลยนะครับ มาแล้ว
So what I was gonna, what, what I'm gonna go through to tonight is the overall overall sort of path to making life multiplanetary. So um, we're doing a lot of good things at SpaceX. I mean, Starlink is incredible, providing connectivity throughout the world.
ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เราก็ ในเนื้อหาต่างๆก็เปิดฟังให้จบครบกระบวนการได้เลยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ผม ได้นำ เสนอพี่น้องทุกท่านนะครับว่า อีลอน มัสก์ ไม่ว่าจะเป็น นาซาเข้ามาเชื่อมแล้วนะครับ แล้วก็ SpaceX ของอีลอน มัสก์ได้เข้ามาเชื่อมแล้วขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ